คนจะงาม งามที่ใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทาน ใช่บ้านโต สวัสดีครับวันนี้วันที่ 29 เมษายน 2565 ผมเขตนาคารายงานตัวครับวันนี้ผมก็อยู่ในเขตบ้านของ เทนรถบ้านนะครับ คือ ที่เราเรียกติดปากว่าเสี่ยเทนนะครับ ซึ่งเป็นลูกของพ่อสายนะครับ บ้านดงชมพูนะครับ ผมก็มาที่หลังเต็นท์นะครับจะมีรถเก่าๆคันหนึ่ง ก็รู้สึกว่า รถคันนี้ก็ อาการหนักมาก ทั้งระบบไฟนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ ก็ต้องปลุกคันนี้ขึ้นมานะครับ ก็เบื้องต้นก็ได้รับแจ้งว่าเป็นระบบ เกียร์เข้ายากนะครับ พอมาดูสภาพแล้วก็หนักใจมากครับขยะตัวนี้ หนูเอาขึ้นมานะครับ ถ้าหนูขึ้นรถขนาดนี้แล้ว ระบบสายไฟก็ควรตรวจให้ ละเอียดนะครับ ก็หนักใจมากครับ แต่ก็ไม่ท้อนะครับเราสู้ได้ งานดีเงินดีเขตนาคาไม่เคยกลัวครับ ก็เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะครับลูกพยวน ผมรับงานซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างไฟฟ้ารถยนต์แอร์รถยนต์แล้วก็งานเชื่อมนะครับ ผมให้บริการทั่วประเทศไทยแล้วนะครับท่านไหนมีความประสงค์ที่จะให้เกียรตินะครับไปยอด support เรื่องงานซ่อมก็โทรประสานมาได้ที่เบอร์ 0638049497 นะครับส่วนลูกค้าต่างจังหวัดเขตนาคาก็ขออนุญาตที่จะไม่ออกไปสวิตในช่วงนี้นะครับเพราะว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลอยู่นะครับ ก็คลิปนี้หากผิดพลาดประการใดเขตนาคาก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
พ่อขานี่มันอะไร
กระต่ายกระต่าย
กระต่าย
เออ